สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยน้องฟิวสุ่มเป็นอันนี้เลยซองควงหิมะนะคะนี่น้องฟิวก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนจบของคลิปนั้นเนี่ยน้องฟิวก็ได้ spoil ว่าน้องฟิวจะมาสุ่มเป็นนักรบคาบุกินี่เดี๋ยวน้องฟิวให้ดูฟื้นคืนตำนานอสูรร้ายนักรบคาบุกินี่เลย นักรบคาบุกิก็คือตอนเข้าฟรีสไตล์ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ ที่เขาแบบใส่ชุดสีดำกางเกงอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่หัวคาบุกิเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีคนย่อให้ใช่ไหมนี่น้องฟิวก็อยากได้บ้างเอาแบบมาเติมเต็มตู้เสื้อผ้าของน้องฟิวนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันเลย ธรรมดาก็คือ 39 เพชรนะคะ แล้วก็ แบบโอกาสที่เราจะได้ของรางวัลใหญ่ปานกลางนะคะ ประมาณ 59 แล้วก็ รางวัล อันนี้นะคะที่มันใช้แบบเพิ่มโอกาสแจ็คพอตมากที่สุดนะคะ นี่แต่น้องฟิวก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ารอบแรกมันฟรีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรางวัลกัน ระดับตำนานก็จะเป็นพี่คาบุกิของเรานะคะ รางวัล ใหญ่ก็จะมี อันนี้นะคะ อันนี้น้องฟิวมีแล้ว อันนี้ยังไม่มีนะคะ ก็เป็นอันนี้เป็น อันนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะที่มันเป็นแบบที่มันแบบเซ็นเซอร์ตายเนี่ยอันนี้น้องฟิวก็ยังไม่มีนะคะ แล้วก็เป็นพี่ผมชมพูน้องฟิวอยากได้พี่ผมชมพูกับอันนี้แล้วก็หัวคาบุกินะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหม แต่งบวันนี้เราน้อยมากนะคะ สำหรับคนอื่นอาจจะเยอะแต่น้องฟิวว่าเผื่อๆไว้ก็อาจจะแบบปานกลางละกันมีทั้งหมด 2,354 เพชรนะคะ แล้วก็มีพวกเสื้อ อันนี้น้องฟิวมีหมดแล้วเหลือแค่รองเท้านะคะ ยังไม่มี กระทะมีแล้ว อันนี้มีแล้ว แล้วก็ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มี ใช่บางอันก็มีแล้ว บางอันก็ยังไม่มีนะคะ แล้วของรางวัลอื่นอื่นอีกมากมาย รางวัลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มเลยดีกว่า ว้าว บวกโอกาสปานกลาง บวกโอกาสปานกลาง คืออะไรอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ หินนำโชค 19 เพชร ไป ตุ้นหมุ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 น เรียบร้อย ได้อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน มันน่าจะเข้ามาตรงนี้ อ่ะ แป๊บนะคะทุกคน หมุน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  เดี๋ยวเราจะลองเอาแบบมากก่อนนะคะทุกคน เอาแบบมาก ยืนยันเรียบร้อย ได้เป็นอันนี้นะคะ สุดยอดไปเลย ได้เป็นแมงมุมอันนี้น้องฟิวมีแล้ว อันนี้เป็นหินนำโชคใช่ไหม เดี๋ยวเราดูก่อน หินนำโชคจะเพิ่มโอกาสทางการกดสุ่มแบบธรรมดา ใช่ ก็คือเรายิ่งกดปุ๊บของเรามันจะยิ่งมานะคะ โอเค งั้นกดไปก่อน กดไปอีก กดไปอีก อีกรอบนึง โอเค เรียบร้อยนะคะ พอ ได้อะไรอ่ะ ฮายาโตะ อ้าว ได้กระทะ อันนี้มีแล้ว เสียดาย ได้เป็นกระเป๋า เฮ้ย skin จากัว ว้าวสุดยอดไปเลย อันนี้จะเป็นกล่องดวงใจนะคะนี่ลงโลหิต ต่อไป กางเกง โอเคกางเกงอันนี้น้องฟิล์มมีแล้วเศร้าเดี๋ยวเราเพิ่มโชคก่อน เพิ่มโชคโอ้โหฮายาโตะ ไปจ้า กดรัวๆกดรัวๆอย่าให้เสียได้เป็น skin อันนี้ AN94 มันจะได้ไหมอะ ว้าวสตันเลย ทุกคนมันออกแล้วสั่นเลยสุ่มแป๊บเดียวมา เฮ้ย ทุกคนค่ะไม่อยากรู้ว่ามันจะออกง่ายขนาดนี้ก็คือในใจคิดไว้เลยว่าต้องบอกพ่อแน่ๆเลยว่าขอเติมอีกขอเติมอีกกลัวมันจะไม่ออกนะคะพอคิดปุ๊บแล้วพอพูดว่าจะได้ไหมนะแล้วมันก็ออกเลยค่ะทุกคนฟิลปลื้มก็คือรอบนี้น่าจะหมดน้อยที่สุดตั้งแต่เคยสุ่มมาแล้วนะคะประมาณไม่ถึง1,000 เพชรในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ของที่เราอยากได้อีก2อันยังไม่มาเลยงั้นเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อไปนะคะแต่อย่างน้อยรางวัลใหญ่เราก็ได้แล้วโก้ เฮ้ย Dragon Spirit โอ้ถ้าน้องฟิลไม่ยังไม่ได้ยังไม่มีนี่น้องฟิลคงดีใจแต่น้องฟิลมีแล้วนะคะโอ้เสียดายเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว skin ชิบะมีแล้วเช่นกันนะคะ ตามประมาณ โอ้โอกาสปานกลางปิ้วปิ้ว skin ปืน มาเดี๋ยวน้องฟิลจะสุ่มไปนะคะสุ่มไปสุ่มไป กางเกงเหมือนเดิมนะคะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้เดี๋ยวเราไปดูชุดกัน แพ็กเกจนี่เลยอันนี้คือน้องฟิลมีแล้วเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรน้องฟิลก็ได้โทเค็นคืน โอเคก่อนที่เราจะไปดูชุดคาบุกิเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกล่องทั้งหมดที่เราได้นะคะโอเค โอ้ my god ตื่นเต้นเลย คือขนลุกมากคืออยู่ดีๆก็ได้งง อันนี้ได้เป็น skin ปืน MP40 แล้วก็อันนี้น้องฟิลมีแล้วนะคะอันนี้ก็มีแล้วเช่นกัน อ่ะก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคู่หูกัน <laughs> ตื่นเต้น ทำใจดีๆไว้ฟิลทำใจดีๆไว้อันนี้ก็จะเป็นตัวจากัว นี่นะคะเป็น skin สีแดง แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลังอาวุธอ่ะก็ที่เราเพิ่งไปเปิดมาเมื่อกี้นะคะดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดู เซตนักรบคาบุกิกันตื่นเต้นมากคือหมดไม่ถึง1,000 เพชรนะคะแบบถ้าสมมติได้ชุดนี้แล้วพอเลยก็คือไม่ถึง1,000 เพชรแต่ถ้าสมมติสุ่มเล่นไปอีกก็ประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะคะดูออกมาแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะแต่งตัวกันนี่ ทุกคนเคยเห็นป่ะที่แบบเขาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็คนก็จะไปย่อเยอะมาก นี่ชุดเต็มของเขา อุ๊ยเมาส์กระดิกเลย นี่
Chegou a hora, solta o som.
พี่คาบุกิของเราออกแล้วค่ะทุกคนตบมือ ก็คืออันนี้ ประมาณน้องฟิวว่าสัก300 บาทก็น่าจะได้แล้วใช่เติมแค่300 บาทนะคะก็ได้แล้วนะพี่คา บุกิ
Chegou a hora,
คือถึงจะเป็นของเก่าแต่น้องฟิวก็อยากได้นะคะดูสิคือแบบมันหล่อเท่มากดู
solta o som. Chegou a hora,
มันแบบเพิ่ง ไปลบเสร็จมานะคะแล้วถ้าสมมติมีคาตานะไฟก็คือดี
solta o som. Chegou a hora,
นี่เลยกิจกรรมนักรบคาบุกิของเราน้องฟิวก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหมดไปน้อยมากเลยนะดูสิมีแบบเป็นเลือดด้วย
solta o som. Chegou a hora,
นี่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติมีคาตานะไฟมันก็จะแบบ
solta o som.
คู่กันสวยมากเลยนะคะแต่มีแค่นี้ก็สวยแล้วดูสิรายละเอียดดีมาก สวยมากนะคะบอกเลยนะถ้าเพื่อนอยากได้เนี่ยรีบมาสุ่มนะคะคือบอกเลยว่ามันดีมากดีมากๆนะคะดูดิคือสวยมาก
Chegou a hora,
ดู
solta o som.
ว่าแล้วทำไมเขาเติมเยอะนะคะเพราะมันสวยแบบนี้นี่เองดูดิไม่เคยเห็นแบบใกล้ๆขนาดนี้มาก่อนรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคน นี่ โอ้ถูกใจน้องฟิลมากเลย
Chegou a hora, solta o som.
สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิลเนี่ยก็ได้มาเล่นกิจกรรมฟื้นคืนตำนานอสูรร้ายนักรบคาบุกินะคะนี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าออกง่ายมากหรือไม่รู้เหมือนกันว่าน้องฟิลดวงดีหรือว่าอะไรนะคะดูดิคือ สวยมาก
Chegou a hora, solta o som.
ลายเส้นดีนะคะดูสิน่ารักมากๆนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากสุ่มเนี่ยรีบมาสุ่มนะคะเพราะว่ามันจะหมดเขตแล้ว นะหมดเขตวันที่15 ธันวาคมนี้นะคะรีบมาสุ่มกันเยอะๆนะงั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย